Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. Occupation, occupation. นัตรีนาบอลนัตรีนาบอล
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะ มา ฝึกออกตัวเวฟร้อยสิบ สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับ ผมก็ออกตัวไม่เป็นนะครับ ผมเลย มาฝึกครับ วันนี้ ก่อนอื่นต้องเช็คยางนะครับ ยางผ่านไหมสเตอร์ผ่านไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมไม่มีทีมงานนะครับ ผมใช้เดียวครับ นี่นะครับ รถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะหงายไม่หงายก็มาดูกันเลยนะครับ
Three, two, one.
โอเคนะครับ ของไม่ได้นะครับ ผมมาฝึกครับ ผมเลย ไม่ค่อยได้ ลองครับลองใหม่ ไม่เป็นครับไม่เป็น
มันหันให้ควาย
ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวถอดกระเป๋าก่อน ผมก็เพิ่งมาฝึกวันนี้วันแรกนะครับ ทำไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไม่มีผู้สอนนะครับ สเตอร์ประมาณ สามสิบสี่ เลยออกยกเป็นนิดหนึ่งครับ มันไม่ได้ครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ลาไปก่อนนะครับ